นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง ภันเต
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
สะปะ กาฐินะ จีวะระภุสัง
กาฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปะฏิคคัณหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะอิมินา
อิมินา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัคคะระตุ
อัคคะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
ทั้งบริวารนี้
ทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้วจงกรานกฐิน
รับแล้วจงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
บิดามารดา
บิดามารดา
ครอบครัวและญาติมิตร
ครอบครัวและญาติมิตร
สหายตลอดสิ้นกาลนานเถิด
เสียงใจ โยตาเตเทง อีกองเสียมวยตายซื่อ ยองยองกองอี เจ เก่งเสียมี ปองทองเจกปาง อีเกียมีกู อีกองกาวเส
ยงอีชื่ออีไว้ ยงอีชื่ออีไว้ ยงอีชื่ออีไว้